สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Aixingfu99 นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มีลัคนาหรือราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลัคนาหรือราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรมะแม ราศีเมษ นักษัตรมะเส็ง นักษัตรชวด นักษัตรขาล นักษัตรกระต่าย นักษัตรจอ นักษัตรมะโรง นักษัตรฉลู นักษัตรระกา ดูนะคะว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่กำลังคิดถึงใครอยู่ ขออนุญาตดู Nine of Cups Strength สามดาบ Death The Chariot ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาและคุณอาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ เดทนะคะ ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ ในช่วงเวลานี้ เขามีความเจ็บปวดและเสียใจในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนการที่คุณและเขาหยุดนิ่งกันไปนะคะ เหมือนโดนสตาร์ฟเอาไว้นะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจมันเกิดขึ้น ความเจ็บปวดและความเสียใจเกิดขึ้นในจิตใจของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ เหมือนการที่คุณห่างเหินเขาไป เย็นชาใส่เขาในตอนนี้ทำให้หัวใจของเขาเจ็บปวดนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศได้ต่างแดนได้ก็อาจจะเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยว หรือว่าไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา เขาคนนี้อาจจะมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาได้ เชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมนะคะ หรือว่าอายุ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็อยากเข้าหาเขา เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ เขาอยากจะนำถ้วยนำความรักมาให้กับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะ The Fool Nine of Pentacles เจ็ดไม้ The High Priestess Nine of Swords Nine of Swords ไพ่มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะในสายตาของเขา คุณเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อน เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัส ในบางท่านนะ คุณและเขาเป็น soul connect กันนะ รู้สึกถึงกันได้ สัมผัสถึงกัน ฝันถึงกันนะคะ คุณและเขามีการปิดกั้นความรู้สึกกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเก็บงำความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขาเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ามีความเป็นอิสระในตัวของเขาเองนะคะ The Fool มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง เหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าในสายตาของเขานะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Nine of Swords อยากจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ระหว่างประเทศ ผู้นำ กระตือรือร้น เด็กดี ครอบครัว เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เขาคนนี้อาจจะมีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้ หรือว่าสื่อออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ ลงทะเลหรือว่าขึ้นเครื่องนะคะ เขาคนนี้มีความรู้สึกกับคุณนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะในความรู้สึกในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะเขาอยากจะเป็นเด็กดีของคุณนะคะหากเขามีอายุน้อยกว่าคุณเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะเป็นความมั่นคงที่ระยะยาวเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา มาดูนะคะว่าความรู้สึกของเขาลึกๆแล้วอยากบอกอะไรกับคุณ หรืออยากทำอะไรบางอย่างนะคะปะทะ สังคมต้องการ ร่มรื่น สื่อสาร ความรู้สึกของเขานะเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ เป็น safe zone สำหรับเขานะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นใจนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณนะเป็นคนที่สังคมต้องการ เขาอยากจะ ปะทะแล้วนะคะอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้สวัสดีค่ะ